Foodwork อาทิตย์นี้นะครับ เรายังอยู่กับชาวปกาเกอะญอที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ผมจะพาไปหา สอง สุดยอดวัตถุดิบชั้นดีอย่างเซเลอรี่ และมะเขือเทศโครงการหลวงครับ แล้วก็จะพาไปกินเมนูพื้นบ้านอร่อยๆแบบชาวปกาเกอะญอ มีทั้งแกงแคไก่ และน้ำพริกมะเขือส้มครับ ปิดท้ายด้วยเมนูในแบบฉบับของ Foodwork ที่วันนี้ผมขอจัดเป็นพิเศษตามคำขอของชาวปกาเกอะญอ จะมีเมนูอะไรจะน่ากินขนาดไหน ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการ Foodwork ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะขอไปใช้ชีวิตชิลๆกับชาวปกาเกอะญอกันอีกสักวันครับ แต่ก่อนจะไปหาวัตถุดิบดีๆ เช้านี้เลยขอลองท้องด้วยเมนูแนะนำของที่นี่ อย่างยำเซเลอรี่หมูย่างครับ รสชาติยำที่ไม่จัดจ้านจนเกินไปนะครับ กับเนื้อหมูนุ่มๆนะครับ เคี้ยวไปแล้วละลายในปาก ความสดความกรอบและความหวานของเซเลอรี่ เข้ากันแบบสุดๆเลยคุณผู้ชมต้องลองมากินด้วยตัวเอง ส่วนน้ำปั่นของที่นี่นะครับ ก็เข้มข้นถึงใจได้สุขภาพแบบเต็มๆครับ น้ำมะเขือเทศที่ว่าดีแล้ว เจอน้ำเซเลอรี่ปั่นเข้าไปแอบติดใจเลยครับ เพราะว่าไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเลยครับผม แถมยังมีรสชาติอร่อยกลมกล่อม เพราะว่าเขานำเซเลอรี่ไปปั่นกับน้ำแข็ง และเพิ่มความหวานหอมด้วยการใส่น้ำผึ้งตัดรสชาติด้วยความเปรี้ยวจากมะนาวอีกเล็กน้อย โอ้โห ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นจริงๆครับ เห็นทีวันนี้นะครับ ผมต้องขอไปบุกแปลงเซเลอรี่และมะเขือเทศกันแล้วล่ะครับ ไปชิมสดๆจากแปลงจะฟินขนาดไหน ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ต้องตามไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นให้แนะนำตัวสักนิดนึงครับ ชื่ออะไรครับผม
ค่ะชื่อเด็บบือค่ะ
เดบือนี่คือเป็นชื่อในภาษาปากากยอ
เป็นกบชนิดหนึ่งค่ะ
เอาชื่อกบมาตั้งเป็นชื่อตัวเอง
ค่ะ
<laughs> น่ารักเชียว
<laughs> ค่ะ
แล้วมีชื่อไทยไหมครับ
มีค่ะชื่อดวงใจค่ะ
ชื่อว่าอะไรครับ ดวงใจ
ค่ะ
อยากให้ผมเรียกว่าเดบือหรืออยากให้ผมเรียกว่าดวงใจ
เรียกเด็บบือดีกว่าค่ะ
เรียกเดบือแล้วโอเคครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องอื่นเลยจะจะบอกว่าบรรยากาศตรงนี้เป็นสวนผักที่สวยมาก นี่บ้านพี่นี่ยิ่งกว่ารีสอร์ทห้าดาวอีกนะและอากาศดีมาก
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็อุณหภูมิสักประมาณสิบกว่าๆได้ไหมยังไม่ถึงยี่สิบเนาะอากาศสบายมากเลยครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ที่เดินเข้ามาตรงนี้ได้ถูกเนี่ยเพราะว่า กลิ่นแบบนี้แหละฮะกลิ่นมันเหมือนขึ้นช่ายสำหรับตัวผมเนี่ยผมเรียกว่าขึ้นช่ายฝรั่งของชาวปกาเกอะญอเรียกว่าอะไรครับ
กิน ซาลารี่ค่ะ
เซเลอรี่นะครับต้องบอกว่าเป็นพืชที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์มาก โดยปกติเราจะเจออยู่ในสลัด หรือว่าเอาไปทำเป็นพวกน้ำสมุนไพรแต่จริงๆแล้วเซเลอรี่นี่กินสดๆได้ใช่ไหมครับ
กีสดได้ค่ะ ก็จะดูดิ
ปลูกนานไหมครับเดบือกว่าจะเก็บได้เนี่ย
สองเดือนกว่าค่ะ
สองเดือนกว่า แล้วตอนแรกเราเอามาเป็นเมล็ดหรือเอามาเป็นต้นกล้า
ค่ะ เอามาเป็นโต๊ะก้าค่ะ
แล้วไปเอาต้นกล้าที่ไหนครับ
โครงการหลวงค่ะ
โครงการหลวงเอามาให้อืมแล้วเราก็เพาะอีกสองเดือน
ค่ะ ค่ะ
เซเลอรี่นะครับจัดเป็นพืชสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมนะครับโดยมีแหล่งกำเนิดอยู่ในแถบเมดิเตอร์เรเนียนบริเวณทางตอนใต้ของทวีปยุโรปและทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกาครับลักษณะของลำต้นจะมีใบสีเขียวมีกลิ่นคล้ายขึ้นช่ายแต่ว่าต้นจะใหญ่กว่านั่นเองครับในเรื่องของสรรพคุณนะครับเซเลอรี่สามารถช่วยลดความดันลดคอเลสเตอรอลในเลือดและยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ สำหรับชาวปกาเกยอนอกจากกินสดๆแล้วยังเอามาทำอะไรได้อีกครับ
ก็จะเอาใบมายำค่ะ แล้วก็ต้นนี้ก็จะผัดค่ะ
เอาผัดก็ได้แล้วเราจะดูรู้ได้ไงว่าต้นไหนที่มันเก็บได้แล้วเพราะมันมองไปทางไหนมันเหมือนกันหมดเลยนะเดบือ
ค่ะ เลือกต้นนะคะ เลือกแบบนี้ค่ะ
โอ้ต้องควานต้องเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้คือได้แล้วใช่ค่ะค่ะ
ดูจากอะไรครับว่าได้แล้ว
ดูจากโคนตรงนี้เนาะ จะยาวแล้วได้เวลาเก็บแล้วค่ะ
และถ้าต้นไหนที่ไม่ได้เป็นยังไง
ก็จะต้นเล็กกว่าเนาะ อันนี้คือยาเก็บไม่ได้ค่ะ
อ๋อคือเซเลอรี่เนี่ยเขาไม่ได้ขายแค่ใบอย่างเดียวเขาขายก้าน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดบือบอกว่าให้ดูอันที่มันต้นใหญ่ๆก้านใหญ่ๆไงเราก็จะขายได้ราคา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าต้นเล็กๆเหมือนขึ้นช่ายอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีราคาถูกไหมครับเพราะว่าเวลาเราไปซื้อเซเลอรี่เนี่ยเราจะเจอเฉพาะก้านเราไม่ค่อยเจอใบ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเวลาเราเก็บไปขายเราเก็บยังไงครับ อ๋อดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปแต่งเอา
ค่ะ เล็ดตักตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตัดใบอีกนิดนึงค่ะ
อ่า ครับ นี่จะเห็นเลยนะครับว่านี่คือต้นมันใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมันยังเป็นต้นเล็กๆอยู่เนี่ยเราก็อย่าไปเก็บมัน
ใบ ใช่ค่ะ
ต้องให้ก้านใหญ่ๆเดบือบอกว่าเวลาเก็บต้องเก็บต้นที่แก่แต่เซเลอรี่ที่แก่หรืออ่อนอร่อยกว่ากันจะเห็นว่ามีอ่อนอยู่ข้างในด้วยนะ
ค่ะ
จะบอกว่าเวลาเราเจอเซเลอรี่ทั่วไปก็จะเจอต้นประมาณขนาดนี้แต่เขาจะเอาใบออกเวลาเราไปซื้ออันนี้เป็นแบบแก่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
กรอบเนาะ กรอบค่ะ
กรอบฮะมันเหมือนกินผลไม้ที่มีกลิ่นขึ้นช่ายคุณผู้ชมกลิ่นหอมๆเนื้อกรอบหวานและน้ำฉ่ำมากไอ้ที่เค็มคาดว่าจะเป็นมือนะไม่ใช่ไม่ใช่รส <laughs> ไม่ใช่รสเซเลอรี่ใช่ไหม คือเค็มน่าจะเป็นรสมือผมเหมือนอาจจะมีแบบเหมือนเส้นใยนิดๆซึ่งอันนี้ก็ดีอยู่แล้วในการกินเดี๋ยวมาดูแบบอ่อนบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แบบแก่อร่อยกว่าแบบอ่อนมันเหมือนกลิ่นมันหอมไม่เท่าความกรอบรสชาติอะไรใกล้เคียงกันแต่ว่าแบบแก่เนี่ยมันได้หอมแบบอ่อนมันจะหอมน้อยกว่า สาเหตุที่เซเลอรี่มีรสชาติเค็มก็เพราะว่าในเซเลอรี่มีธาตุโซเดียมหรือเกลือแร่อยู่ด้วยนั่นเองครับโดยโซเดียมนี้จะเป็นตัวช่วยปรับสมดุลของเหลวในร่างกายและยังช่วยรักษาความดันเลือดให้อยู่ในระดับปกติอีกด้วยครับถ้าใบเขากินใบแบบไหนครับใบอ่อนหรือใบแก่
ใบแบบนี้ค่ะ
ใบอ่อน ถ้าใบจะมีความขมนิดนะเข้าใจแล้วครับว่าทำไมเซเลอรี่นะครับเขาถึงนิยมกินก้านเพราะว่าที่ใบเนี่ยมันจะมีรสชาติขมอ่อนๆแต่ตัวก้านเนี่ยไม่ขมเลยแล้วก็หอมมาดูดีกว่าว่าลูกสาวผมจะกินไหมไฮดาวลูกเรื่องผักนี่หนูไม่เคยพลาดมาก่อนงานนี้อย่าให้บุ๊กเสียชื่อเด็บบือดูอยู่
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ถ้าหมาหมาภาษาปากกายอเรียกว่าอะไรครับ
คุยค่ะ
ชุยชุย
ค่ะ
และชุยอ้วนๆนี่เรียกว่าอะไรครับ
บออึ
มาดูกันว่าชุยบะอึจะกินไหม ชุยบะเออเป็นโรคความดันครับเลยกินเซเลอรี่ใหญ่เลย เซเลอรี่ตอนนี้ราคากิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ
สามสิบค่ะ
สามสิบก็ถือว่าราคาดีนะคุณผู้ชมเพราะว่าเซเลอรี่นี่ดูเหมือนจะเบาแต่ไม่เบานะก้านหนักนะผมว่าสักไม่เกินสามต้นเนี่ยก็เกือบเกือบโลแล้วมั้ง
ค่ะดีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถือว่าราคาดี
บางทีต้นละโลก็มีนะคะ
โอ้ถ้าใหญ่ๆนี่ต้นละโลก็มีเหรอ
ค่ะมีค่ะ
โอ้โหแล้วมันไม่มีศัตรูพืชเหรอมีตัวอะไรมากินไหม
ไม่ ไม่ค่อยมีค่ะ เพราะว่ากลิ่นของเขาจะฉุนอยู่แล้ว
อ๋อ
อย่าง
แต่เดี๋ยวต่อไปต้องระวังแล้วจะมีแล้วเนี่ยนี่ศัตรูพืชนี่
ค่ะ อ๋อ <chuckles>
เลงและชุยนี่ชุย
ค่ะ <chuckles>
อ่าเล่นดอกไม้ก่อนแล้วนะ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องเก็บแล้วครับ ไอ้ดาวมาลุ้นกันขอแค่ต้นนี้ต้นเดียวผมว่าน่าจะพอสำหรับเมนูวันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำที่มาจากที่ไหนครับ
มาจากน้ำตกผาดอกเสี้ยวค่ะ เป็น
ครับ
น้ำธรรมชาติเนาะ
อ๋อก็เป็นน้ำจากแหล่งธรรมชาติ
ค่ะเอา
ก็เอามาล้างดินออกให้เหลือแต่รากไว้เพราะว่าเวลาเราส่งไปนี่เราจะให้มันมีรากไปก่อนเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอขอบคุณเจ้าของแปลงนะครับพี่ดวงใจที่ให้ผมเก็บสตรอเบอรี่สดๆไปทำเป็นเมนูในวันนี้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วัตถุดิบดีๆยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับชาวบ้านที่นี่ยังมีอาชีพปลูกมะเขือเทศด้วยเหมือนกันครับเดี๋ยวจะพาไปกินไปฟินกับมะเขือเทศสดๆบนยอดดอยกันครับ ไปเก็บมะเขือส้มกันมะเขือเทศอ่ะ สวัสดีครับพ่อหลวง
สวัสดีครับ
โอ้โหพ่อหลวงกำลังตัดแต่งต้นนี้เลยมะเขือเทศเจอปุ๊บทำไงครับพ่อหลวงต้องอย่างนี้ก่อนครับคุณผู้ชม
ใช่ครับใช่
เพราะอะไรรู้ไหมครับมะเขือเขาเทศไง
เพราะ อ๋อใช่ใช่
พระเทศเราก็ต้องพนมมือใช่ไหมครับแต่มะเขือเทศก็ต้องพนมมือเหมือนกันพ่อขำขำไหมครับมุกเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ครับ อืมใช่ผม ขำฮะขำ
พ่อ
ขำ
หลวงพ่อหลวงไม่จริงใจ
ก็ก็งงก็งงงงง
ไม่จริงใจเลย ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับพ่อหลวงนะครับเขาหมายถึงผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ครับ
อ่าถ้าเรียกภาษาคนพื้นราบก็คือผู้ใหญ่บ้านนั่นเองจะพาผมมารู้จักกับมะเขือเทศ
ใช่ใช่ใช่
พืชที่ใครๆก็รู้จักนะมะเขือเทศเนี่ยเรากินกันประจำเราเจอทุกวันแต่ผมว่าหลายๆคนคงไม่เคยเห็นใช่ไหมว่าต้นมะเขือเทศเป็นยังไงแต่นี่ครับคุณผู้ชม คือเขาไม่ได้ใช้เป็นไม้ปักและให้เลื้อยเนาะเขาใช้เป็นเชือกห้อยลงมางั้นแสดงว่าตอนแรกที่เอามาปลูกหน้าตาเป็นยังไงครับเป็นเมล็ดหรือว่าเป็นต้นกล้า
ใช่ อืม เป็นเป็นต้นกล้าจากที่โครงการหลวง
มาปักลงไปในดิน
มันจะเป็นต้นต้นที่เสียบแล้วเนาะ
แล้วก็มาใส่ลงไปในดินเลย
ใช่
แล้วเราจะทำยังไงให้มันมาเกาะที่เชือกพอดีอะครับ
พอดีมันต้องดูว่าคือว่าเวลามันงอกขึ้นมาเราต้องผูกเชือกไว้ก่อนเนาะขูดสูงขึ้นแล้วก็พันขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยให้มาพัน
พ่อหลวงบอกว่ามะเขือเทศนั้นไม่ค่อยจะชอบน้ำฝนมากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยจะทำให้ผลของมะเขือเทศเน่าได้ นี่เลยเป็นเหตุผลให้เกษตรกรนะครับต้องทำเต็นท์เพื่อป้องกันน้ำฝนให้กับมะเขือเทศนั่นเองครับ การเลี้ยงดูนั้นก็ไม่ยุ่งยากครับ แค่ให้น้ำวันละสองครั้งก็พอ โดยใช้ระยะเวลาในการปลูกเพียงสามเดือนเท่านั้น และสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตหลังจากนั้นได้ยาวนานถึงสี่เดือนเลยทีเดียวครับ สำหรับผมนะครับถ้าเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ๆแบบนี้ผมก็เรียกมะเขือเทศท้อแต่ของพ่อหลวงนี่คือเป็นมะเขือเทศอะไรครับ
เพราะเรามาจากโครงการหลวงเขาก็ว่าโทมัสหลวง
เป็นไปได้ไหมครับว่าโทมัสเนี่ยเขาเป็นชื่อตอนที่เขาอยู่ต่างประเทศพอย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้วกลายเป็นท้อ
ใช่ ใช่ครับ
พ่อครับก่อนที่ชาวบ้านที่จะมาปลูกมะเขือเทศหรือปลูกผักจากโครงการหลวงครับเขาทำอะไรกันนะครับ
สามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการทำนาขั้นบันไดเนาะมีไร่ฝิ่นด้วยฝิ่นเนี่ยมันเป็นรายได้ก็จริงแต่ว่ามันมันเป็นสิ่งที่ว่าทำให้ครอบครัวแต่ละคนยากจนเนาะคือบางคนปลูกฝิ่นด้วยสูบด้วยอย่างเงี้ยบางคนติดฝิ่นเนี่ย
อ๋อ คือปลูกไปด้วยสูบไปด้วยก็ป่วยไม่สบายอะไรบ้าง
ก็ก็ติดฝิ่น
แทนที่จะทำให้มีรายได้กลับกลายเป็นขาดคนดูแลขาดคนมาทำงาน
ครับครับ เมื่อพระองค์ท่าเสด็จมาเห็นความยากจนของชาวบ้านเนาะพระองค์ไม่ได้บอกว่าผิดนะบอกว่าเออสิ่งนี้มันไม่ดีนะจะเอาพืชตัวอื่นมาทดแทนได้ไหมพืชที่ว่ามันมาสามารถทดแทนฝิ่นได้เนี่ย
อืม ครับ อือฮึ
พวกเราจะเอาไหมเนี่ยชาวบ้านที่นี่เขาไม่รู้จักว่าพืชตัวไหนที่มันจะอยู่กับตรงนี้ได้หรือแต่พระองค์คิดไว้ละมีมีเยอะแยะ
เริ่มแรกเข้ามาเจอพืชอะไรก่อนเลย
กาแฟก่อนเนาะ
อ๋อตอนแรกกาแฟมาก่อน
กาแฟ
พอหลังจากกาแฟแล้วเป็นอะไรต่อครับ
ก็จะเป็นพืชเมืองหนาวทุกตัวเนาะทุกตัวที่ว่ามันสามารถที่ปลูกตรงนี้ได้แล้วสามารถทดแทนฝิ่นได้เนี่ยพระองค์จะมา
ครับ อืม หลังจากนั้นก็พอไม่มีฝิ่นปุ๊บทุกอย่างดีขึ้นไหมชุมชนเรา
ก็ฝิ่นนี่พระองค์ใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะได้ก็เกือบสิบปี
พอจะเปลี่ยนทีนึงก็ต้องใช้เวลาเป็นสิบสิบปีกว่าจะยอมเข้าใจกว่าจะยอมเปลี่ยนกัน
ครับผมครับ ใช่ใช่ใช่
พ่อหลวงเคยรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าไหมครับ
ตอนตอนนั้นผมรับเสด็จประมาณห้าครั้ง
พ่อเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะ
ครับ คือ
ในชีวิตผมไม่เคยได้เจอสักครั้งเลยนะ
ครับคือพระองค์เสด็จมาครั้งแรกเนี่ยผม
โห
จำได้น่าจะปีหนึ่งสี่เนี่ยพระองค์แรกเดินเดิน
พอดีท่านเดินผ่านมา
เดินผ่าน ผ่านมาแล้วก็แบบเข้าแถวต้อนรับกับ
พออ่าพ่อหลวงก็เข้าแถวอยู่พอดี
ครับเขาจะไปเขาก็บอกว่า
ท่านตรัสถามว่าอะไรครับ
เป็นนักเรียนที่ไหนก็บอกว่าเป็นนักเรียนที่วัดแล้วพระองค์บอกว่า
แล้วท่านท่านทรงตรัสว่า
เมื่อกี้เดินผ่านมาแล้วไม่เห็นใครเนี่ยเพราะว่าเราออกไปหมดละเราไม่ได้อยู่ที่วัดเลยเราไปรับเสด็จจุดนึง
อ๋อก็คือที่วัดไม่เห็นคนเลย
ใช่ครับพระองค์ได้ถามเราประมาณนี้เนาะเราแบบ
อืมเหมือนถามสารทุกข์สุขดิบเราว่าเราเป็นยังไง
แต่งตัว ใช่ใช่ใช่แล้วก็ถามต่อไปเรื่อยๆถามคนอื่นต่อไปเรื่อยเนาะก็
โอ้โหคือพระองค์เดินมาแล้วมีประชากรที่มารับเสด็จเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยคนก็คือถามไปเรื่อยๆทุกคนว่าใครเดือดร้อนอะไรใครมีปัญหาอะไร
ใช่คือคือ ใช่ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเป็นความประทับใจที่แม้แต่คนที่ฟังอย่างผมยังรู้สึกประทับใจเลยคุณผู้ชมว่าแบบเดินเข้าไปเพื่อทำให้คนอื่นนะไม่ได้เดินเข้าไปเพื่อทำให้ตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
พ่อหลวงครับทำไมมะเขือเทศแถวนี้มันยังเขียวอยู่เลยครับมันไม่มีแดงๆให้ผมชิมบ้างเหรอครับ
แปลงนี้เราเก็บไปเมื่อวานเดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงฮะที่ว่ามันยังยังครับ
อ๋อโอเคโอเคอันนี้พามาเดินเล่นสักนิดนึงเดี๋ยวไปดูอีกแปลงหนึ่งแต่ก่อนจะไปดูไหนๆมาถึงแล้วขอชิมแบบเขียวๆหน่อยได้ไหมรสชาติเป็นยังไงคุณพ่ออ๋อใช้เล็บจิกได้เลยป๊าบอันนี้คือกินได้เลย
ใช่ครับ
ผมก็ไม่เคยกินนะเนี่ยพ่อเคยกินปะ
อืม เขียวๆไม่เคยกินกัน
ไม่เคยกินเหมือนกันเหรอเอาสักคนละลูกแล้วกันนะพ่อเมื่อกี้ผมเห็นคุณพ่อเด็ดแล้ววิธีเด็ดง่ายมากใช้เล็บจิกแน่มันจะตรงขั้วพอดีแล้วหลุดออกมาพ่อจะให้ผมก่อนหรือพ่อจะเอาก่อน
อ๋อ อืมใช่ ผมเอาก่อนก็ได้
ถ้าเขาบดคิ้วแบบนี้มันต้องมีอะไรแน่เลยใช่ไหมพ่อ
อร่อยมาก
อร่อยกว่าที่คิดคุณผู้ชมเหมือนผลไม้นะแค่พอมันเขียวมันเลยมีกลิ่นเขียวเขียวเขียวหน่อยๆแต่ว่ารสชาติหรือเนื้อมันเหมือนผลไม้เลยฮะผิวด้านนอกเนี่ยมันกรอบเหมือนกับพวกเนื้อแอปเปิลแต่ว่าไส้ตรงกลางอ่ะมันเหมือนเรากินเนื้อส้มที่มันเป็นน้ำอ่ะไข่ดาวมาชิมมะเขือเทศมาอร่อยนะลูก
ใช่ใช่ครับครับ
อย่างเขียวๆอย่างนี้เข้าไปทำกับข้าวกินกันไหมครับ
ลองให้มันแดงก่อนเนาะ
คือถ้าขายมันต้องแดงนะ
ใช่ใช่ครับ
คือมันไม่เหมือนผลไม้ที่แบบเก็บไปแล้วไปบ่มไว้แล้วมันแดงสุกแดงเลยคือแสดงว่าอย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ยอย่างเงี้ยยังเก็บไม่ได้
ต้องแดงแต่ส่วน อืมต้องต้องแดงหมดต้นอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงที่แดงๆเดี๋ยวคุณพ่อนำไปเลยครับ
ครับ
โอ้โหมาเจอลูกแดงพอดีเลยครับคือวันนี้รู้สึกว่าเดินแล้วมาเจอลูกแดงน้อยเพราะเห็นคุณพ่อบอกว่าเพิ่งเก็บไปเมื่อวานอันนี้สงสัยนิดนึงเวลาไปซื้อมะเขือเทศเนี่ยเวลาเลือกเนี่ยต้องเลือกที่มีขั้วหรือไม่มีขั้ว
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ คือว่าเนี่ยถ้ามีขั้วเราเราจะดูว่าสดหรือเปล่าเนาะถ้ามัน
ถ้ายังมีขั้วอยู่นี่แปลว่าสดถ้าเกิดเจออย่างนี้เลยอย่างนี้แปลว่าไม่สดละขั้วหลุดแต่ให้ดูที่จุดตรงกลางถ้ายังขาวๆแบบนี้เขียวๆแบบนี้หรือว่าสีน้ำตาลอ่อนใช้ได้แต่ถ้าจุดตรงกลางที่เป็นสีดำเนี่ยแปลว่าเก่าแล้วอันนั้นไม่ดี
สด อืมใช่ อืม กลาง
เมื่อกี้ชิมแบบเขียวๆไปแล้วก็อร่อยเรามาชิมแบบนี้น่าจะอร่อย
เนี่ย อร่อยมาก
เสียงกรอบออกมาเลยผมได้ยินเสียงคุณพ่อเคี้ยวเลยอ่ะ อืม อร่อยมากหิวหิวน้ำกินแล้วหายหิวเลยครับฉ่ำมากเลยกินแดงๆนี่อร่อยกว่าเยอะเลยอ่ะ
อืมอืม ก็ก็
แล้วดิคุณผู้ชมเก็บได้สองลูกด้วยจะเอาลูกไหนให้ไข่ดาวอ่ะขอกินอีกคำแล้วกันเดี๋ยวค่อยแบ่งนะ อืม แบ่งให้นิดนึงของอร่อยมีน้อยลูก จะบอกว่าชิมแล้วทั้งเขียวทั้งแดงก็อร่อยหมดเลยนะเดี๋ยวผมขอเก็บทั้งแบบเขียวและแบบแดงไปทำอาหารเลยได้ไหมครับคุณพ่อ
ครับ ได้ครับ
ใส่เลยครับแค่นี้ก็คงพอแล้วพ่อ
ครับ
ได้มะเขือเทศสดๆเอาไปทำอาหารกันแล้วครับ ได้ไปรู้จักกับวัตถุดิบดีๆกันแล้วนะครับตอนนี้ไปเข้าครัวล้วงสูตรลับความอร่อยแบบโดนๆจากชาวบ้านที่นี่กันบ้างดีกว่าครับ พี่ดาเป็นภาษาปากากยอ
ไปกันยอ
แปลว่าอะไรครับ
ได้นี่มีความหมายจุดใดนะ
ไม่มีความหมาย
ไม่มีความหมายเนาะ
วันนี้จะมาสอนผมทำเมนูอะไรครับ
พี่ปากกระป๋อ
มีชื่อปากกากยอไหมครับ
มุสตัวเนี่ยเด้อ
มึกสโตนอย่าเด้อใส่เกลือลงมาก่อนเลย พริกเม็ดใหญ่เขาเรียกว่าพริกอะไรครับ
ไปกันเนาะ
พริกปากกากยอและพริกเม็ดเล็กนะครับ
คงเมืองอ่ะเนาะ
อ๋ออ่ะพริกเม็ดใหญ่เขาเรียกพริกปากกากยอส่วนพริกเม็ดเล็กเขาเรียกพริกคนเมืองอันไหนเผ็ดมากกว่า
อันนี้ก็เผ็ดมากกว่า
อันใหญ่เผ็ดมากกว่า ใส่หอมหอมเอาไปทำอะไรมาก่อน
อ๋อจีจีใส่แต่ไฟ
จีไฟย่างไฟแล้วก็มาตำพอใช้ได้ไหมฝีมือผม
ได้
มะเขือเทศอันนี้เอาไปทำอะไรมาก่อน
ต้ม
เอาไปต้มแล้วลอกเปลือกออกเอาแต่เนื้อข้างในทำไมไม่เอาเปลือกเปลือกไม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อย
อ๋อเอาแต่เนื้อนะงั้นอันนี้ผมก็ลอกเปลือกนะ โอ้น้ำเยอะเลยอ่ะคราวนี้มันก็จะกระเด็นแล้วสิ
ก็ก้อยตา
พูด อะไรนะ
ก็ก้อยตาเนี่ย
ค่อยออกค่อยๆตำนึกว่าพูด
เพราะคือคานเม็ด คือคานเม็ด
ผม ผมนึกว่าพี่ดาวพูดภาษาปากกากยอผมก็เลยฟังอยู่ว่าอะไรอ๋อค่อยๆตำ อันนี้มีแค่พริกเม็ดเล็กมีแค่หอมแล้วก็มะเขือเทศและอันที่เหลือเนี่ยครับ
ไม่ใส่ต่อแล้วนี่นะทาเสร็จแล้วนะเนาะ
เสร็จแล้ว
อันนี้เอาไว้เนาะ
อันนี้เสร็จแล้ว
อันนี้วิธีเนาะ
อันนี้เสร็จแล้วเหรอและอันนี้เอามาทำไมอ่ะ
เสร็จแล้ว อ๋อมานี่ต้องใส่ปลากระป๋อง
โอ้
ก็
นี่เหรอที่เขาเรียกน้ำพริกมะเขือส้มปลากระป๋อง
ง่ายๆเนาะง่ายๆเนาะ
โอ้โห คุณผู้ชมผมไปต่อไม่ถูกเลยนี่คือน้ำพริกมะเขือส้ม
ก็ อืม
ปลากระป๋อง
กระป๋องไปกันย้อน
คือตำน้ำพริกเสร็จแล้วก็เอาปลากระป๋องมาใส่
เออ
ทำไมไม่ตำอ่ะ
ไม่ตานะ
ตำแล้วมันจะอร่อยกว่าไหม
ไม่รู้น่ะไม่ไม่อ๋ออย่างนี้นะ
ไม่รู้แต่แต่สูตรพี่ดาไม่ตำ
ไม่ตา
อ่า ฟักทองปากกากยอเรียกว่าอะไรฟักทอง
อยู่แค่บ่
you care บอ you care บอแปลว่าคุณแคร์ไหม
ไปกันย้อนนี่
คุณแคร์ไหม you you care บอโอเค จะบอกว่าหน้าตาคล้ายๆกับซุปมะเขือของทางภาคอีสานเหมือนกันนะกินไหม
กินอะไร
อันนี้ให้อันนี้ให้ให้ให้
นี่
ให้ให้อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอบคุณมาก
โอ้
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
อืมถ้ามาเผ็ดนะจะกินนิดหน่อยอืม
ไม่นิดหน่อย <laughs> พี่ดาวบอกเผ็ดนิดหน่อยไม่นิดหน่อยโอ้แต่อร่อยอร่อย ผมจินตนาการหน้าตาน้ำพริกปลากระป๋องผมคิดว่ามันต้องเอาปลากระป๋องมาตำมาเปล่าเลยง่ายมากอ่ะ
อืมอ๋อง่ายๆแค่นี้นะ
เสร็จแล้วนี่อร่อยอ่ะ อร่อยมาก ความอร่อยยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับเรายังมีแกงแคไก่สูตรชาวปากาเกยอฝีมือแม่สังอีกหนึ่งเมนูครับ แกงแคมันต้องมีดอกแคหรือเปล่า
ไม่ใช่นี่บัวดอยไม่มีค่ะ
เขาหมายถึงแกงแคที่แปลว่าผักรวม ผักขี้หูด
ผักขี้หูค่ะ
นะขอลองชิมหน่อยครับ คล้ายๆกับหัวไชเท้าเลยรสชาติอ่ะกรอบๆนะแล้วมีความเผ็ดนิดๆ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อะไรครับ
มาเป็ด
มันขมอ่ะ
ถ้าสูงนี่ไม่ขมค่ะ
อ๋อถ้ากินดิบขมแล้วสุกไม่ขม
ผัดเหือค่ะ
ผักเฮือด
ใกล้ๆกับเชียนนะ
คล้ายๆกระเจี๊ยบคือผักที่มีรสเปรี้ยวว่างั้น
ค่ะ ค่ะ
เออจริงด้วย ในนี้มีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูดมีกระเทียมแล้วก็มีพริก
ค่ะตะไคร้ กุ ค่ะพริกค่ะ
นี่เครื่องต้มยำเลยเนาะ
ค่ะ
อยู่บนเขาแล้วกะปิจะหามาจากที่ไหนล่ะครับ
ตลาด
อ๋อไปซื้อเอาคือเราไม่ได้ทำกะปิเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับตอนตำจะช่วยตำง่ายขึ้นครับ อันนี้นะครับไม้สารพัดประโยชน์ชาวปกาเกอะญอนะครับทำมาจากไม้ไผ่ เอ๊ะมันมีกะปิกับพริกและเครื่องต้มยำมันจะคล้ายกับแกงเลียงไหม รู้จักแกงเลียงไหมครับ
ไม่
ที่เขาใส่ผักเยอะๆอยากกินไหม
กินไหม ไม่ไม่เคยกินหรอ มีไหม
เอาไหมเดี๋ยวทำให้กินเอาไหมเอาจริงนะ
อ๋อค่ะอยากกิน
เอาแม่ขอแกงเลียงนะเดี๋ยววันนี้ทำแกงเลียงให้แม่กินครับ คือเนื้อไก่อะไรอะครับเหมือนมันแบบสุกบ้างไม่สุกบ้างเอาไปย่างมา
อ๋อย่างมา
อ๋อต้องเอาไปย่างแล้วมันจะหอมขึ้นนะฮะ
หอมขึ้น
ใส่ผักเลยไหมครับแม่
ค่ะ
ใส่ข้าวคั่วสุดท้าย
เอาหมดเลยค่ะ
หมดเลยเหรอ
ค่ะ
ป๊าบอ้าว
เอาหอมค่ะ
หอมโรยลงไปในหม้อเลย แม่เอาข้าวมาให้ด้วยอ่ะอุ้ยน่ากินนะข้าวเม็ดแบบแน่นอย่างกับข้าวญี่ปุ่นนะคุณแม่
ค่ะ
มันหอมเครื่องแกงแล้วมันก็หอมข้าวคั่ว
ค่ะ
และรสชาติอ่ะมันไม่จัดนะคุณผู้ชมมันเป็นรสชาติแบบเหมือนหวานจากผักอ่ะ แล้วก็มีเค็มนิดๆอร่อยอ่ะ
อ๋อ
ถั่วแปบที่ขมๆเมื่อกี้พอสุกแล้วไม่ขมเลย
ค่ะ
อร่อยมากเลยคุณแม่ไม่น่าเชื่อเนาะผักที่รสจัดๆขมๆพอต้มสุกแล้วอร่อยมาก
ก็สุ่ม
สุดยอดเลยอ่ะ แม่อยู่ช่วยผมทำอาหารหน่อยนะ
ค่ะ
เริ่มจากเมนูที่คล้ายๆอาหารญี่ปุ่นก่อนเมนูนี้ผมได้ไอเดียมาจากข้าวแกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่นครับแต่ว่าวันนี้ผมเอารสชาติเผ็ดร้อนจากพริกแกงแบบคนไทยนี่แหละครับ ใส่เนื้อหมูลงไปครับ ใส่มะเขือเทศลงไปได้เลยมะเขือเทศอันนี้นะครับผมเอาไปลอกเปลือกออกโดยวิธีการลอกเปลือกก็ไม่ยากนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเอามะเขือเทศมาบั้งให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมกากบาทตรงหัวนะครับหลังจากนั้นลงไปต้มในน้ำร้อนประมาณ ยี่สิบ วินาทีเอาขึ้นมาแช่น้ำเย็นทันทีแล้วก็ลอกออกด้วยมือง่ายๆเลยครับเราไม่เอาผิวด้านนอกเพราะว่าผัดไปแล้วเนี่ยมันจะแหลกยาก ผัดมะเขือเทศให้สุกยิ่งสุกมันจะยิ่งหอม มะเขือเทศเริ่มเละนะครับเริ่มมีน้ำออกมาปรุงรสนะครับด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาเล็กน้อยครับผม แล้ววันนี้ผมจะเอาเซลารี่มาทำเป็นเทมปุระง่ายๆครับผม อ่าระหว่างที่แม่คนแป้งนะครับเดี๋ยวผมเตรียมเซลารี่ไปด้วย
ค่ะ
ที่ผมลากไปลากมาเพื่อให้เกิดเส้นแบบเทมปุระนะครับคุณผู้ชม เมนูแกงเผ็ดมะเขือเทศครับมีเมนูที่คุณแม่ขอมาอีกอันหนึ่งคือแกงเลียงแกงเลียงที่แม่ไม่เคยกิน
ค่ะ ค่ะ
แกงเลียงในสไตล์ปกากยอครับ อันดับแรกเขาก็มีหอมให้คุณแม่ตำหอม ผมจะบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าคุณแม่เนี่ยขอเมนูเราเมื่อกี้งั้นผมก็เลยต้องใช้วัตถุดิบเท่าที่ผมจะหาได้ฉันจะไม่ใช่แกงเลียงในแบบที่คุณเคยกิน ใส่กะปิครับผมเราจะมาเตรียมผักกันระหว่างที่คุณแม่ตำไป ผมเลือกใช้เป็นมะเขือเทศอ่อนเพราะมันไม่เปรี้ยว คุณแม่เคยเอามะเขือเทศแบบเขียวๆอย่างนี้มาทำอะไรกินไหม
ใส่น้ำปลาก็กิน กินสุกๆนะ
น้ำปลา
ค่ะ
อ๋อจิ้มน้ำปลากินเหรออ๋อกินดิบๆนี่จิ้มน้ำปลาได้
ค่ะ ค่ะ
เนื้อปลากระป๋องนะครับ คุณแม่ก็โขลกเครื่องแกงเลียงในสไตล์ของปากากยอเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ปรุงรสชาติด้วยเกลือนะครับพริกไทยต้องใส่เยอะหน่อยเดี๋ยวไม่อร่อย
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ใส่ผักทั้งหมดลงไปได้เลย แต่ทีเด็ดเมื่อกี้ตอนที่กินแกงแครู้สึกว่ามันมีความเข้มข้นที่ได้จากข้าวคั่วและความหอมเลยลองทำแกงเลียงในสูตรที่มีข้าวคั่วดูบ้าง ตอนนี้หน้าคุณแม่เริ่มงงคุณแม่ครับดูจากทุกอย่างที่ใส่ลงไปแล้วคิดว่าจะอร่อยไหม
อร่อยเหมือนกันนะ
มันมันเหมือนทิ้งอะไรไว้สักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมอร่อยเหมือนกันเอ๊ะเอ๊ะเหมือนไม่ค่อยมั่นใจ อันนี้เป็นข้าวดอยราดแกงเผ็ดมะเขือเทศกับเทมปุระเซเลอรี่นี่แค่พูดชื่อนี่ก็ยาวถึงตีนดอยแล้วนะครับถ้าเอาวิธีทำด้วยนี่ยันถึงตัวเมืองครับบอกเลย เงียบกิ๊บเลย
อร่อยมาก
นี่อร่อยเพราะว่ามะเขือเทศจากสวนใครครับ
สองของผมเนี่ย
<laughs> บิดาเป็นไงชอบไหม
ชอบอร่อย
แล้วแม่สันนะครับ
อร่อยค่ะ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยว
มันเผ็ดๆเปรี้ยวๆดีคุณผู้ชมจะเหมือนพวกซอสสปาเกตตี้ก็ไม่เชิงนะมันมีเผ็ดๆด้วยแล้วกินกับข้าวดอยแล้วมันอร่อยดีแล้วพอมาเจอผักกรอบๆเป็นไงครับพี่ดา
เปรี้ยว
ชอบ
หมดแล้ว
ว้าย เอาอีกเอาอีกเอาอีก มาลองแกงบ้างผมเอามะเขือดิบอะที่พ่อบอกว่าไม่เคยทำอะไรกินมาลองทำให้กินดู
หรือรสมันจะเปรี้ยวๆเนาะผสมกับข้าวคั่วใช่ไหม
น่าใช่ข้าวคั่วนี่เป็นไอเดียที่ผมได้มาจากแกงแคของแม่สาร ตอนนี้รู้จักแกงเลียงแล้วใช่ไหมชอบแกงเลียงไหม
รู้จัก ค่ะ
ครับพี่ดาล่ะครับแกงเป็นไงครับ
ชอบแต่ดอนนี่ไงอยากดีนี่ไง
ครับ
ชอบซูกินี่อ๋อ คือหลักๆเท่าที่ผมถามทั้งหมดผมรู้สึกว่าชาวปกาเกอะญอเนี่ยเป็นชนเผ่าที่ชอบกินผักคือทุกมื้อทุกอะไรจะเน้นว่าต้องมีผักและที่สำคัญก็สามารถปลูกผักได้เองและนี่ก็เป็นวิถีชีวิตแบบพอเพียงอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นตัวอย่างให้กับพวกเราได้ปลูกแล้วไว้กินเองเหลือไปขายกินเท่าที่พอมี
ค่ะ
แค่นี้เองเนาะวิถีชีวิตแบบนี้มีความสุขไหมทุกวันนี้
แค่นี้ค่ะ มีความสุขค่ะ
อาหารมื้อนี้คุณอาจจะมองว่าแบบมันไม่ได้มีเนื้อสัตว์ไม่ได้มีปลาราคาแพงหรืออะไรที่หรูหรารสชาติความอร่อยอ่ะมันมาจากหัวใจพวกเขาอะครับเขาตั้งใจปลูกผักแบบอินทรีย์ไม่มีสารเคมีเก็บวัตถุดิบมาดูแลมันเหมือนลูกและเอามาปรุงเป็นอาหารผมเลยบอกว่าวันนี้ผมได้มาเจอกับสุดยอดวัตถุดิบจริงๆของชาวปกาเกอะญอครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ